ครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำเหยื่อดักหนูนะครับ สูตรที่ทีมงานผมใช้นะครับผม เหยื่อดักหนูสูตรพิเศษนะครับ มีส่วนผสมของน้ำอ้อยแท้ 100% นะครับ ก็1ขวดนะฮะ100 บาทพร้อมส่งครับผม ขวดหนึ่งก็ใช้ได้100 กว่าหลังครับ ปริมาณการใช้ ส่วนวิธีการใช้ก็เดี๋ยวมาดูครับว่าใช้ยังไงครับผม นี่ครับ อันนี้แกนข้าวโพดเปล่าๆนะครับ ถุงนี้มีแกนข้าวโพดทั้งหมด40 ชิ้นนะครับ เราจะเตรียมแล้วก็แกะฝาออกครับ เปิด ครับผมแล้วก็
เทเลยครับ
เทใส่ไปเลยครับ เทใส่แล้วก็ขยำครับ
อ๋อ
อันนี้40 อันนะครับ
ให้มันออกมา มันจะออกมาอีก
ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ พอมันเข้ากันแล้วครับเราก็จะเทน้ำคืนกลับใส่สู่ขวดนะครับ
ต้องรอก่อน รอมันปล่อยออกมาก่อน
ขยำแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้แกนข้าวโพดมัน คายน้ำออกมานะครับ แล้วก็เทไป ตาม พอสมควรนะครับ หรือท่านใดมีหาขวดสเปรย์ง่ายๆนะครับผม ใส่ขวดสเปรย์นะครับ แล้วก็ฉีดนะ ครับขวดสเปรย์มันจะง่ายนะครับ ฉีด แต่ว่าความซึมซับมันจะไม่เท่ากับเราหมักอย่างนี้นะครับ
หอม
ครับผมก็
ใช้ได้
ขวดสเปรย์ขวดหนึ่งก็ ที่ผมใช้อยู่นี่ ก็ฉีดได้เป็นร้อยแล้วครับผม แต่ใช้ขวดสเปรย์จะสะดวกสบายครับสำหรับ ใช้กับพวก แกนข้าวโพดพวกยางพาราพวก ก้อนฟองน้ำนะครับ อันนี้ก็นะมันก็จะคายข้าวโพดมันก็จะคายน้ำยาออกมานะครับ
มันเหลือน้อย
แล้วก็บีบแล้วก็เทกลับ
ทำไมมันดูดเยอะจังเลย
คืนขวดได้ครับผม
หรือไม่ก็ปล่อยคาถุงไว้ก็ได้ ถุงใหญ่จัง
ถ้าเราไม่เทกลับคืนก็ปล่อยคาถุงไว้ก็ได้ครับแล้วก็ไปใช้กับอัน
มันยังไม่ออกดีเนี่ย
ต่อไป
มันไม่ออก
ครับก็น้ำมันคายออกมานะครับ เราก็เทครับเทน้ำที่เราหมักแล้ว คืนขวดนะครับผม
อ้าว
ใจเย็น เทกลับคืนขวดนะครับ ก็ถ้าท่านใดหาครับขวดสเปรย์ได้นะครับ แนะนำให้ใช้ขวดสเปรย์นะครับ ขวดสเปรย์มันจะง่ายนะครับผม
นี่ก็ เหลือ
นี่
ไม่ได้กลับคืนมาเหมือนเราใช้ไปแค่หน่อยเดียวนะครับ
ครับผม นี่ครับเหลือกลับมา
เพราะว่ามันยังออกไม่หมด
ประมาณนี้นะครับ
เนี่ย ให้เขาดูหน่อยนะเพราะว่ามันยังเทกลับออกไปไม่หมด
นี่ครับมันก็ยังซึมอยู่นะครับ นี่ครับถ้าเราปิดฝาแล้วเก็บไว้ครับ เก็บไปใช้ได้อีกนะครับเทียบกับ
แนะนำให้ปิดฝาให้สนิท
ขวดใหม่นะครับก็เท่ากับเมื่อกี้ใช้ไปแค่ นิดเดียวนะครับผม ลงหลัง นะครับ เท่ากับใช้ไปแค่นิดเดียว ก็40ได้เหยื่อละ40ก้อนนะครับ ก็เดี๋ยว ไปเทสกันหมายวันนี้ก็เป็นป่าอ้อยครับผม เป็นป่าอ้อยนะเป็นแบบป่าอ้อยล้างครับ นี่ข้างหลังผม เป็นป่าอ้อยนะครับ นี่ก็ผมกับ กิ๊กป่าแตกนะครับเทสกัน
สวัสดีครับ
คนละ30หลังครับผม ติดตามผลงานเหยื่อตัวใหม่ครับผม ครับรอบแรกครับผมตอนนี้5 ทุ่ม ลมแรงครับติดมา3 6 7 8ตัวนะครับ นี่ ผมไม่เล็กนะครับ ผมใหญ่นะครับผม แต่ละตัวครับ ใหญ่นะครับ ครับนี่นะครับ เหยื่อสูตรพิเศษนะครับงอมแงม รอบแรก8ตัวครับลุ้นตอนเช้าครับผมลมแรง คลิปตอนดูรอบแรกไม่มีนะครับเพราะผมถือนี่ไปด้วยครับผมอาวุธหนัก ครับผมถืออาวุธหนักไปด้วยคงไม่มีเวลามา ถือโทรศัพท์นะครับ ผมถืออาวุธหนักกับ ต่อคู่ใจไปด้วยนะครับผม ไม่มีเวลาถ่ายคลิป ก็จะเป็นคลิป ตอนเก็บเลยนะครับผมติดตามตอนเช้าครับตอนนี้จะกลับบ้านไปนอนแล้ว5 ทุ่มลมแรงครับ ส่องไปก็ไม่มีประโยชน์ครับผมไปนอนดีกว่า ผมติดตามตอนเช้าครับ ครับผม ตอนนี้ก็6 โมงเช้านะครับ อากาศก็เพิ่ง จะเริ่มสว่างนะครับ ยังสลัวสลัวอยู่ลมก็ยังแรงนะครับผม ลมแรงแต่เมื่อคืนแล้ว ก็ไปเก็บกับดักกันครับ ก็เอาเหมือนเดิมครับ ทำเป็น ช็อตๆไป นะครับผม เดี๋ยวผมหากับดักผมก่อน น้องชายผมกำลังเก็บนะครับ ผมเข้าทางนู้น นี่ครับเข้าทางนี้ ครับผม เดี๋ยวไปดูหลังแรกกัน หมายป่าอ้อยนะครับ หมายป่าอ้อยเนี่ยมันจะมีดีที่หนูตัวโตนะครับผม ที่ผมชอบ หลังแรกครับ เงียบ อันนี้ผมเอาเป็นข้าวโพดเม็ดมาใส่นะครับ ของน้องชายผมจะเป็นแกนข้าวโพดเปล่าๆของผมจะเอาเป็นข้าวโพดมีเม็ดครับ มาลองดู ก็จะตัดเป็นช็อตๆครับ หลังที่สองครับ เห็นนอนดำๆครับผม มีแต้มแล้วครับ แต้มแรกครับมาในหลังที่สองครับผม สวยๆ นี่นะครับ ตัวกำลังสวยครับผม แต้มแรกครับ ครับผมนี่ครับ น้องชายผมโชว์หนูใหญ่นะครับผม
เต็มคำครับ
โอ้โหตัวเบลอเลย
ดูครับ
ตัวใหญ่ครับผม แล้วผมก็ยังแต้มเดียวอยู่ เดี๋ยวไปเก็บต่อครับ
น้องผมไป3ไป4แล้วครับเลย
ก็ยังเงียบอยู่นะครับ โอ้อยู่นู่นอันหนึ่ง
เอากลับหายเลยนะครับหลังนี้ <laughs> อะไรเนี่ย
ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ เมื่อคืนลมมันแรงอะหนูไม่ค่อยออกเนี่ย แต้มสองครับ แต้มสองมาแล้ว นี่ครับผม ตัวก็กำลังนะ สวยงาม ครับผม แข็งเลย เมื่อคืนผมกลับบ้าน5 ทุ่มต้องใส่ติดหลังผมกลับ ผมแต้มสองครับ แต้มสามครับ นอนบักเอฟอยู่เนี่ยครับผม โอ้โห นี่ครับเขาเรียกหนูใหญ่ครับผม นี่ครับเขาเรียกบักพกใหญ่นะครับผม ตัวยังอ่อนๆอยู่ แต้มสามครับ หนูพกตัวใหญ่ครับผม ไซส์งามๆสวยๆครับแต้มสาม ไปดูต่อครับ โอ้หลังสุดท้ายครับ ผมยังเพิ่งได้แค่3แต้มนะครับผม หมายดีนะครับแต่หนูไม่ติดนะครับ หนูไม่ค่อยมีตัวอ้าวหลังสุดท้ายมีหมานครับ ผมนึกว่าจะได้แค่3แต้ม4มาครับ หมายนี้ซ้ำเป็นรอบที่2นะครับเคยมาดักไปแล้ว1รอบ แต้ม3ครับมดขึ้นเลย แต้มสี่แต้มสี่ ผมไม่รู้เป็นไรทำคลิปดิ ชอบได้หนูสี่ตัวตลอดเนี่ย รู้สึกจะหมานจะเลขสี่ตอนเช้า เช้าละสี่ละสี่มาหลายนะครับ ก็เก็บมาหมดแล้วนะครับ30อัน30หลังนะครับ4แต้ม ครับผม4แต้มสวยๆก็เดี๋ยวไปสรุปยอดครับเดี๋ยวรอน้องชายเก็บเสร็จด้วยนะครับ เมื่อคืนได้ไป8ตัวของผม ตอน5 ทุ่มเช้าอีก4เป็น12ครับหมายนี้12แต้ม ผมว่าโอเคนะครับ10กว่าแต้มตัวใหญ่ๆอย่างนี้ก็ มี2โลขึ้นนะครับ2โล3โลนะครับ ก็พอได้กินนะครับ ก็เดี๋ยวไปสรุปยอดตอนเช้ากัน สรุปยอดตอนเช้านะครับผม4แต้ม ที่ทำคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะไปลงเมื่อคืนได้7ตัว นะครับผมหนูน้องชายผมมาพอดีครับ กี่แต้ม
6ครับ
โอ้ หมานะครับน้องชายผม
เมื่อคืนอีก5ครับ
เช้าเดียว 6แต้มครับ เมื่อคืน5เช้า6เป็น11เด็ดเลยครับ
ใหญ่ๆทั้งนั้น
ตัวนี้ใหญ่ว่ะ ตัวนี้สวย
มันจุก
ไซส์ครึ่งโล ครับผมอันนี้ก็
เลี้ยงออกมาเลี้ยงให้
อันนี้ครับ2คนพี่น้องนะครับเช้าเดียว อ๋อน้องชาย6ครับผม4เป็น10แต้มนะครับ
สวยงาม
10แต้มก็กำลังนะครับ ก็โอเคนะครับผม10 แต้ม
ผมไม่เล็กนะครับ
ตัวใหญ่ๆนะครับ2คนพี่น้องกับนี่ครับเหยื่อสูตรพิเศษนะครับผม ก็ ใช้ดีครับผม ใช้ดีจึงบอกต่อครับ ใครสนใจก็สะกิดมานะครับขวดละ50 บาทนะครับผม ค่าส่ง50นะครับ กับเหยื่อสูตรพิเศษนะฮะ อยากเปิดให้ดมจังเลยนะครับว่ากลิ่นมันเป็นยังไงนะครับ มันเป็นกลิ่นคล้ายๆน้ำอ้อยนะครับ หอมมาก ครับผม คลิปนี้ก็คู่กับตอนเช้ากับน้องชายนะครับ
ดูครับเต็มที่ครับ
เข้าคอครับกับดักโมดิฟายส่วนใหญ่จะเข้าคอนะครับ
เต็มคำครับ
เนี่ยครับ
นี่ครับ
กับดักโมดิฟายส่วนใหญ่จะเข้าคอนะครับ
ไม่ว่าคุณจะใหญ่ปานไหนครับ
เข้าคอนะครับ ครับผมขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ